ด้วยพี่น้องมาด้วยจะมัด เออชวนนะ
ขบวนก็มาแล้วว่าถึงเห็นว่าเขาอยู่มาตอนเช้าแล้ว
ฮะ นั่งเลยนั่ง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 เอา
นี่ตอนเช้าไม่ว่าง
ลากมาเลยเขาอี นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย ดู อ่า คนแก่ไปไหนไม่ได้ทีเลย ตามสภาพเลยเนาะ เออ นั่นแหละข้ามาข้ามาลูกข้ามา เออเจออะไรมั่งล่ะนี่บ่เด็กๆชวนน่ะ
ไปว่าไปแนววัดจะหายวัดนึงแหละ
นั่งแล่อยู่เลย แว้งก็นั่งคิดอยู่เลยเออพอแว้งก็ไม่ได้พบกันนานเลย แต่แหลกแล่นไล่กับเราบอลเลย เรื่องไล่ของชวนอะไรอะไรของชวนเนี่ย
ไม่วันได้เล่น
เออนั่นแหละทำปลือเด็กร้องวิดีโอไปให้เล่มั่งละ ก็ไปเล่แต่ของไม่ตีเลยนะ
ของ
อ่ะ
ช้ำเจอเจออะไร
ไม่ก็
วางไอ้นางเราบนรอ
ขึ้นไปลำมาก่อน
เจออะไรตลาดละแควนอำไอ้
ทำไป
อำไป
ไหน ไหนเข้าห้องน้ำตรงไหนใกล้
นู้ตรงนู้นที่จุกอีไปห้องน้ำไม้ครบ
อำไปเออห้องน้ำอยู่ตรงนู้น
มาเข้าล่ะ
มาครบไหม
ไม่ครับไม่ครับเข้าไปจ้ะ
อ๋อไม่ครบอ่ะ
เออไปแต่ว่า
เด็กได้จุกกจุกกก็ไม่ครับเลย
อ๋อจุกครบมันไปกัน
เข้าไปถ้าไม่เพิ่มไม่ใครครับใคร ถ้าเพิ่งครับก็ครับนี่แหละ
อ๋อไม่ครบอ่ะ
อำไปนะนะเออไปเล่นโลกเท้าคนนั้นไปได้แล้วล่ะ จะเป็นหลักกุดบอลนั่น
ตามานอยู่อันไง
โอ้ต้องการทานใหญ่เหรอ
มัน
เออแวงก็ทางบานใหญ่โตเลยนะ วันก่อนเราไป โย ร่างคามงจากนี่ทำตึก ทำมาหลายปีเลยนะ
อ่ะ
เออ
อย่าไปอย่าเดิน
ไม่ว่ามาที่แหละแวงนี่นะ
มาวันนึงแล้วนะ
เคยมาไหม
มาแล้ว
อ๋อมา เออนั่นโบเด็กๆก็แก่ง ก้ามาข้างในที่โบเด็กๆก็เล่นไล่เป็นนี่พวกนี้ เดี๋ยวต้องไล่ไปให้แล่จัดไล่ให้โปบ้างดิ นี่อ่ะ เอาจัดไล่ให้โปมั่งมา ใครเล่นไล่เอาจับมาโปได้
ว่า
ได้คุยมั่ง
ที่จบก็อยู่ในวัดหนูเลยเลย
ฮะ
จบเขามากัน
เล่นได้ไล่เป็นไหม เปิดปัดลมเหมือนตรงนั้นเปิด ร้อน ตรงนั้นแหละเปิดแล้วมันร้อนรู้สึกจะร้อนวันนี้ เออ
ก็ข้าแบบได้เห็นเลยพี่นายเครถออกรอบมา
ไหน
แต่ในวัดอะไรก็เครถออกมา
ใกล้ไปไหน
ครับ
เออไปไหนก็ไม่รู้ แรกว่ากับโบนูเลยมา
ประมวลก็
เออลำดวน
มันแหละประมวลก็มาก็โทษแล้วว่าถึงว่า
ใกล้ม้วนเด้อ
ไม่จับมาที่ก้นว่าเจ้าก้นกันนะว่า
แรกว่ากับนั่นเลยลำดวนนั่นเลย
มันแหละ
ป้าน เป็นหนักธุรกิจนั้น
ครับ
เป็นป้าเด็กโลกโลกโลกสงครามเจ้คนไม่ใช่โลกที่ใช่ไหม
ไม่ใช่
โลก
อ๋อไอ้ลูกแมวมาอีกตัวนึง
จ้า
โลกนั้นนอกจากนั้นโลกอะไรโลก
ลูกคลิก็
เด็กไม่รู้เก่ง
โลกกริดนั่นโลกกริด
พระเจ้าไหม
นู่นเลยก้อนเด็ด วันก่อนพี่ชายที่เรา ไปถึงน้ำตาเนื้อบ้านนั้น แล้วก็เดินเพี้ยนนั้น เจออะไรอ่ะ
จุ้ยเลย มันไม่ได้มา
มาแล้วเราก็ ไปไหนไม่รอดเลยแล้ว
มัน
เราก็ไปบ้านกันเลย ก็เดินเพี้ยนอ่ะ นู่นเจอแล้วเกลือมเหรอ
เพื่อม
โยไหนนะโยไหน
อยู่ตาลังในกันไปเลย
เราไปเร็วสวัสดิบาลนี่ไปเร็วไหม ไปก็เดินเพี้ยนวันก่อนไปเยี่ยมแม่กันล่ะ ที่บ้านหยอกนั่นมีไดกลม ไดกลมกลมขึ้นมันนั้นก็ไปก็เดินเพี้ยน อืม
ไปกันเรื่องที่เนาะ
เดี๋ยวนี้ลุงเพี้ยนเคยได้
ฮะ
นั่นโยกแกนายนู
เดินเพี้ยนกับไม้แล้วก็เรากับเขาได้พอไปไม่ได้เลยเราก็ดิ เคยที่บลดก็ไม่ได้เลย กับเพี้ยนกับยกพนันแหละ ไปเอาไปเต่าไปให้ก็ ยมที่ปลัดเรื่อนมือกวากกระปุกวัดแหลมเลยเดินเรือโลกก็ไม่จุระ
มัน
อืม นายใครเล่นไล่เป็นมั้ง
อืม มึงเล่นไม่เป็นเลย
เมื่อเด็กๆกำลังเป็นจ้ะ
แต่นั่นเองเลย
ไอ้ล่าเล่นไล่เป็นไหมล่ะ
ตามได้แต่เป็นไหม
ฮะ เล่นไม่เป็น
น้อยตานุต่อ
ไม่เป็น
นี่
จุ๊ม
เฟซบุ๊กมันไม่เฟซบุ๊กอ๋อสวัสดีสวัสดี
เล่นนั่นไล่หาที่ดิ
ไปเห็นแล้ว
เชิญดัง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 
มาแล้วสิเอาลง
ใครเล่นไล่เป็นมั้งจะจัดให้ให้โปมั้งดิ
ไปไล่วันไล่
ก็มาเลยนี่จอดนี่จัดให้โปมั้งดินี่ ใครเล่นไล่
จด มันไม่มีอีเมล
จัดเลยจัดจัดอะไร คุยกันมั้งก็ไล่
อ๋อแอดได้ลูกส่วนเขาก็ห้องเด้าเนาะแบบนั้นเนาะ
อ้าวใครเล่นไล่เป็นมั้ง
นั่นแหละเราเราก็ลุงหนิดนี่
เฟซบุ๊กก็ได้
เอาเอาแอดแอดแอดต้องลูกส่วนเขาของลูก
อันนี้เอเอาเอาเฟซบุ๊กก็ได้
เฟซบุ๊กก็ได้ใครเล่นเป็นมั้ง
เออเขียนเขียนซื้อเฟซลูกส่วนนั้นเอาเขียนได้สิอ่านให้ดอดาเขียนเร็ว
เขาไม่ว่าได้เล่น
จดเลยจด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 เลยดิดคุยกันมั้งไหม
ว่างนางขึ้นรถ วันวัน
ก็ว่าง
เขียนให้ได้เลยนะซื้อเฟซลูก
เสีย
ใน
ส่วนเร็ว
เขียนนะ
ตรง
เขียนเขียนเนี่ยมันจะเขียนเป็น
ก็พอชวนเจอนู่แก้วเลยนะ
เขียนตัวภาษาไทยนะ
ครับ
อ่ะ
เออ
สอน
ซึ่งโปนะอยู่ของแก้ว
เอามาเขียน
อืมจดตรงอะไร
อ่ะ
ช่วยอีหยัง
เออ
อ่านเอา
นี่นี่อ่านบ่เป็น
จะจัดจัดที่เราก็อ่านไม่ค่อยออก
ชวนช่วยเทปอ๋อเออพอได้เล่นไล่ก็เยอะ
เออส่วนช่วยเทพนะ
ไปวันละมาเดียว
ไปแล้ว
ไปเร็ว
ไปแล้วถึงกับปนวัดจะหายนี่ลบเลยเลย
ปบลกบ้าเรามา
พิมพ์เขาว่าส่วนช่วยเทพมันจะขึ้นได้
ไม่ได้ปบลกมาไปกันอยู่ในวัดหมด
ไม่ปบที่เลย
ต้องต้องพิมพ์เป็นเพื่อนให้เราก่อนนะจางเขียนเขาแล้วก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
เออ
คนไหนล่ะลูกบ้าลุงเน็ตนึกมาวันปบพ้นเด้
เฟซบุ๊กเขียนว่าเฟซบุ๊ก
จริงๆเราไปเรื่อยเลยแล้วนู่นแล้วตาหนุ่ยยัง ตอนขับรถรอบแล้วไปนับผิดคนหาพี่น้อง พอตอนหลังนะแบบ โบที่ไปด้วยกันโบตายมาแล้วใช่
สิอ่านออกว่ารู้
ครูเคลินก็ตายแล้วฮะไอ้รุ่นก็ตายแล้ว
อ่ะเอาไปเพื่อน
ใช่ไหม
แค่นั้นแหละ
ครูทินเนี่ยไปไปแต่แรกกันพอไอ้กองคนนี้ตายก็ตายแล้วฮะ
พิมพ์เขา เออ
เปลี่ยนกับข้าข้าหัก
อืม
ถึงยังเราก็ขับรถไม่ได้เลยไปหาอะไรเลยนะ ใช่ไหมไปไม่ได้เลยเลย ตั้งโบราณล้านบางทีมันก็ทำงานมันก็ ไม่ได้ปล่อยไปนั่นแหละ
ยิงสั่งน้ำหนักนี่หรอ
เดี๋ยวกี่ซื้อมาหน่อย
อืม เอาออกเล็กก็ได้หนังได้
อ้าวอีกไปละเดี๋ยว
เอาออกตั้งข้างล่างนะเอาออกตั้งข้างล่างนะ
ของ ไปเอาของไงก็เลยเดี๋ยวร้านก็ปิดซะแล้ว
จัดอะไรมาจัดอะไรมา
จดแล้วค่ะ
ฮะ
สิบไหม เอาขาหน่อย
ในเล่ที่จัดปันปรือ
สิบห้าโล
เลย ชวน
ชวนช่วยเทพ
เฟซบุ๊ก
สี่สิบสามสิบ
อ๋อเฟซบุ๊ก
ค่ะก็
ฮะ
มาชวนช่วยเทพนะเฟซบุ๊กนะ
ค่ะ เฟซบุ๊ก
น้ำเย็น
นี่จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์หาไปนี่กับป้าไปเลย
ค่ะพิมพ์เข้าอนุสวนก็ก็
นะ
ในตู้เย็นน้ำเย็นยังมาลุง
ขึ้นนะ
ก็
นี่
ไม่ขอได้กินน้ำเย็นเท่าไหร่เดี๋ยวเลยดิ
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาตื่นก่อน
เอาน้ำธรรมดาแล้วนะธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยว
ย่างย่างนะไป ไปแล้ว
ไปกันนะเดี๋ยวเราเอาของ
ไปแล้ว
เดี๋ยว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 ก่อน
ไงก็เลย
เล่นที่ยังไรมังนุ่มนะก็ยังนั่นเดี๋ยวเอาเลย
ไม่ต้องเลย
ไม่รู้ยังไม้เราก็ได้น้ำกันนี่นุ่มในตาจานะ
ไม่ต้อง
นั่นเอามาตันนั้นนะเอานุ่ม ยังว่านุ่ม
เกิบค่ะเกิบค่ะของใคร
ในถุงในถุง ตั้งถุงนั่นแหละเอามาตามมันกินนะ
มาได้อีกไปแหละดูไปเอาของไงก็เลย
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวร้านปิดจะไม่ตั้นร้านก็ลา
เอาเลยนุ่มมันให้ได้กินมั้ง ผ้าออกมาตา
เน็ตแล้ว
ใช่
ครับ
ไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแล้วกินนุ่มกันน้ำอะไรก็ไม่ได้กินดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปสั่งเพศอะไรไม่ต้องเอาไปเลย
อืม
ป้าไปสั่งเพศป้าไปสั่งเพศ ไปกินในรถ <laughs> แล้วไปนอ
เราก่อนลุง
โอ้โชคดีโชคดีนะแม่ขอบคุณมากมากแม่เออ เออ ดีใจจังแล้วว่าพบพี่น้องกัน
อ่าเราก้อนกันนั่น
อ่าโชคดีโชคดีจนโชคดี
เดี๋ยว ไปเอาของไงก็เลยเดี๋ยวร้านก็ปิดซะแล้ว
นะกลับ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 เชิญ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 
ก็จะไปเตะตลาดอยู่
เออเดือย
เดี๋ยวก่อนกลับมาเยี่ยม
ครับ แวงนี่ไม่แก่นะ ปอบแต่แหลกโน่ก็ถามนี่แหละ
ห้าสิบ ห้าสิบแล้ว
ฮะ
ห้าสิบแล้วกัน
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
นั่น
ครับ
อย่างนี้มันปอบแต่แหลกเด็กมันกันเราเลยนะ เออนั่น โอเคเลยอ๋ออ๋อโชคดีโชคดี
ไปลบมา
อ๋อโชคดีครับโชคดี